มีคนถามนะครับว่ากินข้าวมื้อเดียวไม่เป็นโรคกระเพาะหรือนะครับ คือต้องบอกว่าร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะกินมื้อเดียวแล้วก็เป็นโรคกระเพาะก็ได้นะครับบางคน อาจจะไม่เป็นก็ได้นะครับอย่างผมเนี่ยไม่เป็นนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเคยผ่านการฝึกหัดตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนักเรียนมัธยมนะครับซึ่งตอนนั้นเป็นเด็กวัดนะครับ แล้วก็ได้มีการฝึกหัดปฏิบัติตนนะครับแล้วก็พอจบออกมาทำงานแล้ว ก็ยังมี การทำแบบนั้นอยู่นะครับก็คือบางวันเนี่ยมันได้กินข้าวบ้าง กินข้าวมื้อเดียวสองมื้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันได้อดๆอยู่บ่อยๆนะครับมันก็เลยเกิดความเคยชินเกิดความต่อเนื่องมานะครับปัจจุบันนี้เนี่ย พอผมอายุมากขึ้นนะครับ ผมก็พบว่าระบบเผาผลาญเราด้อยลงนะครับเรากินมากเราก็มีแต่สะสมครับ ดังนั้นผมก็เลยมาควบคุมน้ำหนักตัวเองด้วยวิธีการกินมื้อเดียวนะครับและขณะเดียวกันผมก็ได้ประโยชน์ทางด้านการฝึกหัดตนด้วยนะครับ ก็ทำให้จิตใจเราดีขึ้นนะครับควบคุม เรื่องหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในภาวะจิตใจเรานะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะมากินมื้อเดียวนะครับก็อยากจะให้ค่อยเป็นค่อยไปนะครับค่อยๆพัฒนาซึ่งผมมีคลิปบอกวิธีการ ทำแล้วนะครับอยากให้ย้อนกลับไปดูนะครับ